คุณผู้ชมครับในช่วงวันศุกร์ที่ผ่านมาทางฝั่งของ G7 นะครับก็มีการกำหนดนะสำหรับตัวเพดานราคาน้ำมันจากทางฝั่งของ Russia ประเด็นนี้ก็เลยทำให้ทางฝั่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของฝรั่งเศสบอกว่า ไม่สามารถทำได้ง่ายและตอนนี้ Russia เองก็มีการตอบโต้นะครับปิดท่อก๊าซนะครับโดยอ้างว่าจะต้องมีการซ่อมบำรุงอันนี้ต้องติดตามสถานการณ์ใกล้ชิดเลยนะครับ เรื่องนี้ครับทางด้านของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของฝรั่งเศสก็มาระบุว่าความพยายามของกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมชั้นนำ7แห่งหรือว่า G7 นะครับก็พยายามที่จะจำกัดเพดานราคาน้ำมันของ Russia ตอนนี้ต้องบอกว่าต้องได้รับการสนับสนุนจากประชาคมโลกอย่างกว้างขวางด้วยนะครับถึงจะประสบความสำเร็จซึ่งในความเป็นจริงนั้นถือว่าทำได้ยากครับ แนวความคิดนี้ควรได้รับการสนับสนุนอย่างแพร่หลายเพราะว่าไม่ต้องการให้นี่เป็นเพียงแค่มาตรการของชาติตะวันตกแต่ควรจะเป็นมาตรการของทั่วโลกในการตอบโต้สงครามที่เกิดขึ้นนั่นเองครับ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมารัฐมนตรีคลังของกลุ่ม G7 ได้แก่สหรัฐอเมริกาแคนาดาฝรั่งเศสเยอรมนีอังกฤษอิตาลีและญี่ปุ่นก็ลงมติสนับสนุนแผนจำกัดเพดานราคาน้ำมันของ Russia แต่ยังไม่ได้ข้อสรุปว่าจะกำหนดราคาอย่างไรครับ แผนริเริ่มในการกำหนดเพดานราคาน้ำมันของ Russia ก็ถือว่าเป็นความพยายามครั้งล่าสุดของชาติตะวันตกที่จะเพิ่มแรงกดดันทางเศรษฐกิจต่อ Russia ต่อกรณีปฏิบัติการทางทหารของยูเครนนะครับซึ่งรายได้จากน้ำมันถือว่าเป็นแหล่งเงินทุนสำคัญสำหรับ Russia นั่นเองครับ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของ Russia คาดว่าข้อสรุปในการจำกัดเพดานราคาน้ำมัน Russia น่าจะพร้อมก่อนต้นเดือนธันวาคมครับซึ่งก็จะมีผลบังคับใช้ควบคู่ไปกับมาตรการของสหภาพยุโรปที่ห้ามนำเข้าวัตถุดิบแล้วก็รวมไปถึงน้ำมันดิบนะครับจาก Russia ทางทะเลตั้งแต่วันที่ 5 ธันวาคมนี้เป็นต้นไปนะครับโดยเขาระบุว่ามาตรการจำกัดเพดานราคาน้ำมันนั้นจำเป็นต้องมีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในบรรดาสมาชิกของสหภาพยุโรปทั้ง 27 ชาติรวมถึงเขตเศรษฐกิจสำคัญอื่นๆด้วยนะครับ เรื่องนี้สอดคล้องกับหัวหน้ากิจการพลังงานของสหภาพยุโรปที่บอกว่าจีนและอินเดียควรมีส่วนร่วมเรื่องนี้ด้วยนะครับเพราะว่า2ประเทศนี้ยังคงซื้อน้ำมันจาก Russia เพิ่มมากขึ้นในปีนี้นั่นเองนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับอย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ครับจะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ